หิวน้ำจอดกินน้ำเฉยๆแป๊บนึงเดี๋ยวไปต่อ <laughs> โอ้โหเหงาเลย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง streetmetal นะครับ จริงๆวันนี้เรามีโปรแกรมที่จะไปหาเจกนะครับ เจกแกเปิดตู้วันนี้แล้วก็ เราจะไปเอาเกียร์นะครับ เกียร์ขับ4ที่ว่าให้เจกหาให้ แล้วก็เผื่อจะไปเอาฝาเลย แต่อยู่ดีตอนนี้เรากับน้องหมีนะครับ กินข้าวลิงกันอยู่ข้างทาง
กินน้ำกินน้ำ
อยู่ดีๆเวลไฟของเราความร้อนขึ้นครับ คิดว่าน่าจะมีหม้อน้ำหรือท่ออะไรสักอย่างรั่วเพราะตอนแรกตอนออกมาเราเห็นมีน้ำไหลนิดๆแต่ก็คงไม่นิดแหละตอนแรกเราคิดว่าน้ำแอร์สุดท้ายไม่น่าใช่แล้วแหละเดี๋ยวเรารอพี่ปอมมาช่วยแล้วก็ก๊อตเอาสไลด์มารับนะครับน่าจะไปซ่อมหม้อน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปหาเจกกันนะครับ เซ็งเป็ดเลยไม่รู้อะไรรั่วเติมน้ำปุ๊บไหลเลยอ่ะ
น้องหิวน้ำ
อะไรวะเนี่ยเป็นอะไรที่แบบเซ็งมากๆนะครับอยู่ดีๆรถมีปัญหาระหว่างที่จะไปทำงานก็ตอนนี้นั่งรอสไลด์อยู่ข้างถนนนะครับเราเรียกสไลด์ของเจ้าก๊อตมาช่วยเดี๋ยวเราจะเอารถไปให้อู่แถวบ้านดูคิดว่าน่าจะมีท่อน้ำหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละแตก น้ำไหลเลยพอเวลาเราเติมน้ำนะครับตอนนี้พี่ปอมก็มาช่วยเราเอาน้ำมา ลองเติมดู แล้วเดี๋ยวคงให้ พี่ปอมไปส่งที่บ้านแล้วเอารถพี่หมีออกไปหาเจกแทน
หิวข้าวหิวข้าวจอดกินข้าวแป๊บนึง
But I'm not apologizing, 'cause I'm celebrating.
สไลด์มาแล้วนะครับมาถึงแล้วเป็นสไลด์จาก เจ้าก๊อตนอกจากทำท่อแล้วเขาทำสไลด์ด้วยนะครับโอ้ยมีเพื่อนทำสไลด์มันดีอย่างนี้นี่เอง
I'm with you. Gonna get brighter. Gonna get brighter.
ขนาดมันเป็นยุค2000
นะครับ
หรอกหรือว่าแล้วทำจบอย่างทีเดียวทำทีเดียวใช้ยาวแล้ว
ไม่เขาอยู่กับเจ้าของเก่ามันอาจจะนานแล้วไงมันก็มาแจ็คพอตที่เราอ่ะไม่แปลกหรอก
ชีวิตไม่มีอะไรง่ายจริง
ไม่เคยเจอคำว่าง่าย อุปสรรคที่หายตั้งแต่ทำงานมาเนี่ย
ไอสัตว์กูยังไม่ได้อาบน้ำเลยเย็ดแม่เหี้ยตรงนี้อะไรห่า
<laughs> อันนี้โหดจริง
อี ตอนแรกเอาล้อทำสีไอ้เหี้ยทำไปทำมาเอาน้ำให้เพื่อน
<laughs> น้ำก็ยังไม่ได้อาบ
น้ำก็ยังไม่ได้อาบ
ดีนะอยู่ใกล้ประชาชื่นเนี่ยม้วนมาแม่งเจอเลย
เออ
โกดังเจกจนได้นะครับแต่ว่าเปลี่ยนรถมาเป็นรถน้องหมีคันนู้นเราเอาไปเข้าอู่เรียบร้อยแล้วให้เขาจัดการ เดี๋ยวดูซิว่าวันนี้เจกมีของอะไรมาลงบ้างด้วย
Me and my creations, me and my creations.
ไม่ได้เข้ามานานมากนี่เรามาเย็นแล้วนะเนี่ยยังวุ่นกันอยู่เลยแต่ละคน โอ้เครื่องมาเต็มเลยถึงจังเลยกลิ่นแบบนี้ โย่สวัสดีครับ กำลังวุ่นอยู่เลย สวัสดีครับสวัสดีครับ เจสวัสดีครับ โอ้กำลังวุ่นเลย
วันนี้รถมันเสียไปคันหนึ่งมาช้า
อ๋อ ผมก็ว่าแล้วนึกว่าเสร็จหมดแล้วเนี่ย
ยังครับมันเสียไปหนึ่งคัน
อย่าว่าเลยรถผมยังเสียเลยเจก กำลังยุ่งเลยครับตอนแรกเรามาสายแล้วเราคิดว่าเจกน่าจะแบบชิวๆแต่ปรากฏว่ารถบรรทุกที่มาส่งของอ่ะก็เข้าลิงเหมือนกัน <laughs> ทำให้รถบรรทุกมาช้าก็เลยเพิ่งได้ลงของกันตรงสุดท้ายเนี่ยนี่ก็5 โมงกว่าแล้วแล้วเดี๋ยวเราน่าจะต้องเอารถพี่หมีเนี่ยขนเกียร์ กับขนฝากลับไปแต่เจกแกว่าจะให้ทั้งตัวเลย จะให้ทั้งเครื่อง จะให้ทั้งเครื่องทั้งเสื้อเลยประเด็นคือรถพี่หมีจะแบกกลับได้ป่ะเนี่ยตอนแรกเรากะเอารถเวลไฟมาขนของอะพวกเครื่องเจกก็ยังมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ L13B อะไรก็มี 1UZ ก็มีเข้ามาแต่ล็อตนี้ยังไม่แน่ใจว่ามีเครื่องอะไรเด็ดๆเข้ามาบ้างนะเดี๋ยวถามเจกก่อนดีกว่า เหมือนเจกจะแอบมีของดีเข้ามานะ Honda Freed part Mugen ด้วยนะแต่คิดว่าน่าจะมีลูกค้าแล้วแหละมาทั้งเครื่องมาทั้งพวก part พวกเบาะเลยเพียบเลยดู กำลังวุ่นเลย
สวัสดีครับ
สบายดีนะเจก
สบายดีครับ
นี่ไปอยู่กี่เดือนเนี่ยกี่ปี
ปีกับ 4 เดือน
โอ้โห
แต่อยู่คนเดียวจริงๆก็4 เดือนเพราะว่าผู้ช่วยกลับอีกทีก็เดือนธันวาแล้วผมก็อยู่อีกตู้หนึ่งถึงเดือน เมษา แล้วก็ผัดทีมไปพอดีใส่ตู้มาแล้วผมก็กลับเลย
โอ้โห
เที่ยวนี้แย่
ไม่เหนื่อยนะเจก
เหนื่อยครับร่างกายแย่เลย
โอ้ย
หัวใจโต หัวใจรั่ว
โอ้โห
ไส้เลื่อนผ่า
โอ้โห
ตอนนี้ยังนิ้วล็อก รอผ่าแต่ติดงานนี่อยู่
โอ้ย เนี่ยใช้เด็กๆแล้วเด็กเพียบเลย
เนี่ยก็ใช้
เด็กแข็งแรง
คือใช่ครับใช้วัยรุ่นหน่อย
รอบนี้มีอะไรเด็ดๆเข้ามาบ้างไงครับเด็ก
รอบนี้เหรอครับ มันไปอยู่ตู้หน้า เพราะว่าจริงๆจะใส่ตู้นี้ถ้าตู้นี้มันใส่มาไม่ครบ
อ๋อ
ของออเดอร์ลูกค้าก็ยังติดอยู่เลยนะครับยังติดอยู่ตู้หน้าเลยครับ
อืม
ก็ตู้หน้าก็จะมี B16 2 ตัว 4E Turbo อีก1ตัว B20B Turbo อีก1ตัวแต่ได้มาทั้งประมูลทั้งนั้นนะ
โอ้โหหายากเดี๋ยวนี้เป็นไงบ้างหายากไหมครับพวก
ยาก เดี๋ยวนี้ B20B เขาซื้อกันอยู่7ใบครับ 6-7 ใบฟอร์ดไอตัว ID สูงนะครับ
อุ้ย 20 ปียังหายากเลยเจ๊ก
แพงมาก หาย ยังทะเลาะกันเลยครับกับแขกเนี่ย
หรอ
ใช่ครับ B20B ตอนนี้แล้วก็ ตอนนี้ ที่คนเขากลับมาซื้อกันเยอะขึ้นก็เป็นพวกซูบูรุละ พวก GC อะไรพวกเนี้ย
ยังหาได้อยู่ไหมเจ๊ก
หาได้ในประมูลอย่างเดียวครับ
โอ้
แล้วก็ถ้าหาซื้อรถชนหาซื้อรถชนครับแต่ถ้าจะหาซื้อสวยๆไม่มีขายเขาไม่ขายกันแล้ว
แล้ว B16A นี่ยากขนาดไหนเจ๊กอันนี้ต้องประมูลเลยเหรอ
ประมูลมาครับประมูล ครับไม่มีหลุดมาทั่วๆไปครับประมูลอย่างเดียว
ประมูลนี่คือหมายถึงประมูลรถทั้งคัน
ประมูลเครื่อง
ประมูลเครื่องเดียว
อย่างเดียวนะแปลไม่เข้าใจเนี่ย มันให้ไปรับต่างจังหวัดอย่างเราอยู่โตเกียวอาชิไปรับโยโกฮาม่าเที่ยวนี้ไปรับโยโกมา2 รอบเลยนะ B16 2 รอบเลย
เจอค่าเดินทางก็
ค่าทางด่วนเดินทางไม่คุ้มอ่ะแต่ว่ามันก็ดีอย่างเพราะว่าเราก็ได้ไปรู้จักกับ คนขายแล้วบางทีพอไปถึงเนี่ยเราก็ได้เห็นพวก ของ สำนักแต่งเขามีเงี้ยเราก็ขอซื้อมาได้เลย
อืม
มันก็มีได้บ้าง
คือเดี๋ยวนี้เราจะได้ของเนี่ยไม่ง่ายแล้วใช่ไหม
ประมูลอย่างเดียวประมูลไม่ง่ายครับไม่ง่ายใครที่บอกว่าเซียงกงโอ้ยกำไรดีง่ายๆก็นู่นอ่ะมีแต่คนถอยๆนั่นแล้ว ยากครับ
สู้ด้วยใจอย่างเดียว
โอ้ ซื้อมาจริงๆต้นทุนสูงสูงมากนะแต่กำไรเนี่ยบางทีอาจจะลดลงกว่าแต่เก่านะแต่มันก็ต้องทำอ่ะ มันก็ไม่รู้อาชีพอะไรที่มันจะไปได้
อืม
ดีขนาดนี้ไอ้ค้าขายอย่างอื่น ของเน่าของเสียมันก็เสียหายไอ้นี้มันยังไม่เน่าไม่เสียไง
อ่า
มันยังหลบแดดหลบฝนได้อยู่
ดีกว่ามีไม่มีของ
ดีกว่าไม่มีของครับ
แค่ซื้อแพงขึ้น
ครับก็ดีอ่ะมีลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยเขาเข้าใจในเรื่องของสินค้าเนี่ย เศษเหล็กแพง น้ำมันแพง ทองคำขาวแพง สายไฟแพงสายไฟตอนนี้ตันเท่าไหร่ครับแบงค์ประมาณ28 ถึง 32 ใบ
อ่า
ตอนนี้สายไฟขึ้นมาถึง60 ใบครับ
โอ้ยคนละ
ตันละ60ครับ
แต่ว่าก่อนเนี่ยผมรวยเลยเนี่ย
ใช่ครับ เดี๋ยวนี้ดูเดือดครับสายไฟแพงมาก ทองแดงแพงท่อแคทตอนนี้ที่เป็นปัญหานะ ท่อแคทที่เป็นปัญหาตอนนี้ที่ซื้อนะ
อ่า
ท่อแคทเริ่มแพงแล้วครับ ท่อแคทเริ่มแพงก็เริ่มจะราคาที่จะสูงขึ้นแล้ว
อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย ใช่ปะเนี่ยใช่ไหมครับเนี่ยเจก
เดี๋ยวของเนยเนย
<laughs> ใช่ปะเนี่ย
ใช่ครับนี่ของเนยเป็นชุดของเนยก่อน
เอาแล้วใช่ปะเนี่ยเนยตรงรุ่นปะเนี่ย
ใช่ครับตรงรุ่นนะเอาไปใส่ขอบสี่ครับ
นี่ออเดอร์มาเหรอเนี่ยหรือว่า
ใช่ครับมาทั้งคัน CRV
อ๋อ ตอนแรกเราจะแซวเจกอยู่เลยหน้าตัดอยู่นู่นแล้วมันไม่มีเหรอ อ๋อนี่ไงใช่เลย ตรงเป้า เอาละตอนแรกวันนี้เราจะมาเอาเกียร์ หรือตรงอันนี้ไปหรือมา มีเฟืองท้าย CRV เฉยเลย <laughs> สงสัยได้เอากลับบ้านอีกแล้ว
And where I belong.
And where I belong.
เจกจะเครื่องรถบ้านมาเยอะ แต่มี EJ อะไรหลุดมานะครับ แต่มี ZC เดี๋ยวเราถ่ายไม่ถึงอ่ะ เพราะว่าอยู่ด้านในเห็นบอกเดี๋ยวนี้ยังต้องประมูลเลย ZC แต่โชคดีอยู่ดีๆมี CRV หลุดเข้ามาเฉยเลย กำลังคิดว่าจะหิ้วกลับบ้านไปเลยวันนี้
เชียงกงเก่าครับ ให้ถอยรถมาไหม
ไม่อะไรเฟือง
ไม่ต้องเดี๋ยวต้องไปขึ้นตรงนู้นเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวนั่งมอเตอร์ไซค์ไปเลยเดี๋ยวใส่มอเตอร์ไซค์ไปหน้าเลย
ให้รถจอดอยู่ได้ไง
คิดถึงมากเลยเนี่ย
นะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวขึ้นตรงนี้ไงแล้วเดี๋ยว
นี่เดี๋ยวพุธหน้าไป
มาอีกตู้ใช่ไหมครับ
ไปเอา
เดี๋ยวเข้ามา
ใช่พุธหน้า
รับคนงานเพิ่มไหมครับ
ฮะ
รับคนงานเพิ่มไหมครับ
ฟรีนะไม่มีค่าแรงนะ
ไม่เป็นไรพาผมไปญี่ปุ่นพอ
ไม่ที่จริงต้องไปตั้งแต่เช้าเลยไปด้วยนะหลังแอมหน่อยเดียว
อาชีพเก่าระวังหลังนะเอาหลังขึ้นดีๆนะ
เฮ้ยนี่
อายุเยอะแล้วนะ
มา
ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ
นี่มาเอาเปิดประตู
ซ้อม
อ๋อเดินไปเดินไปเดินไป
ไปไป โอ้ยหนัก
อาชีพเก่าอาชีพเก่า
มา อะไรไม่ว่า
ทำไมพี่
คือเปิดตู้มาเปิดโต๊ะมาด้านมีมาพอดี
นึกว่าเขาจะมาอีกตรงหนึ่งใช่ไหมที่อยู่หลัง
วันนี้ ตั้งใจจะมาเอาเกียร์ไอ้อันเนี้ยไม่ได้กะว่าจะมีมา
โชคดีไป
ตอนแรก จะแซวแล้วเพราะแค่ว่ามีหน้าตัด CRV เข้ามาไงก็จะถามว่า
มีติดมาไหม
มีติดมาไหมไม่ต้องถามเลย
นี่อันเบลเลอร์
ยังไม่ได้คุยราคาเลยเอามาวางไว้ก่อน
ไม่รู้เอากลับหมดปะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวไปเอาเกียร์ต่อ
นึกว่าจะยกเอง
โอ้ยมาแล้ว ไม่ได้ยกเองแล้ว
<laughs>
มาแล้ว วันนี้หลักๆคือเราก็จะมาเอาเกียร์ขับสี่ที่เขา เอามาให้นะครับตะพูนหิ้วไป 2-3 ลูก แต่เราสั่งเขาไว้ว่าขอเก็บไว้ลูกหนึ่งนะครับจะทำไม่ทำเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่งแต่เราขอ ซื้อของติดไว้ก่อนอย่างน้อยมีไว้ก็อุ่นใจ
เก็บไว้ก่อน อนาคตนะเราไม่รู้ว่ามันจะยังไงแล้วเผื่อพี่แบบเอ้ยปื๊ดปั๊ดอยากทำ
ใช่ เดี๋ยวเกิดหาของไม่ได้แย่เลยแล้วลูกนี้สวยด้วยดูดิ
ไปดู
ลูกนี้สวยมาก มีปั๊มคัดมีอะไรติดมา
ของครบเหรอไม่ขาด
เดี๋ยวน่าจะ ดีไม่ดี ขอพี่บอยสปอนเซอร์เฟืองเกียร์เลยนะอาจจะไม่ได้ใส่ลูกนู้นนะเอาเฟืองเกียร์มาใส่ลูกนี้เลย
อ๋อสับเอา
<laughs> หรือใส่เครื่องนี้ไอ้นี้เลยมีเครื่องอะไรมาใหม่บ้างอะเจก
ก็มี2เจโบของเนยประมูลมานะแล้วก็ไนก้านี่ก็ประมูลมานะครับ
ของเจโบ หายากไหมเจก
ยากครับ หาในประมูลอย่างเดียวครับ
นี่สวยมากเลยอะ
หาซื้อนอกไม่มี
ของเจโบ ออโต้ครับ
ออโต้ครับ
อันจริงแค่เป็นออโต้ก็หายากแล้วอะ
อันนี้เอาบอกตรงเลยนะประมูลมา70ใบ 70 ใบตอนนี้ rate อยู่29นะ
โอ้ก็เอาเรื่องอยู่ดีนะเจก
ใช่ครับ
70 ใบแค่เครื่องเดียวด้วย
ทั้งเนี่ยครับเครื่องเกียร์ รู้สึกมีกล่องด้วยครับ
ผมเมื่อก่อนนี่ซื้อรถทั้งคันยังไม่ถึงราคานี้เลย
10โอ้ถ้าแต่ก่อนถ้าพูดกันก็อยู่12ใบก็
10 กว่าใบก็ได้ทั้งคันแล้ว
12 ใบก็ยังไม่ค่อยอยากจะมองแล้วมันยังถือว่าแพง
ได้สายไฟได้รถทั้งคันอ่ะอันนี้คือได้แค่เครื่องคือตอนนี้
ครับ ได้เครื่อง
ขอให้มีของเถอะ
ขอให้มีของ
ขอให้มันมีของ อ๋อก็มี 3S ของซิลิก้า
3S ใช่ครับ
นี่ก็หายาก
อันนี้ 2215ตัวก็คือ
อันนี้ก็ประมูลเหมือนกันป่ะเจ๊ก
ประมูลครับ
ผมไม่น่าพอแต่พอประมูลเครื่องเขาจะค่อนข้างสวยป่ะครับ
ครับไม่แล้วแต่นะ
หรอ
ครับแต่บางที่มันก็มีคลิปเวลาประมูลเขาก็มีคลิปติดเครื่องให้ ครับ
เริ่มทำเหมือนพวกฝรั่งแล้วพวกฝรั่ง
ครับใช่ครับเขามีคลิปให้
ก็จะมีคลิปแบบสไตล์
อย่างล่าสุดที่ 4E Turbo ครับก็ เขาก็มีคลิปติดเครื่องให้ ครับ
อุ๊ยแต่นี้สวยนะครับ
สวย
อันนี้มันตัวซิลิก้าใน 215อ๋อ FT 215
215 ครับ ครับ
โอ้ตอนนี้แทบจะเป็นเครื่อง rare item แล้วอ่ะ
ใช่ครับอีกหน่อยก็น่าจะดูเดือดแต่จริงๆตัวนี้ถ้าเกิดคนเขาทำกันนะเขาไปใส่เรือนะครับ
ครับ อ๋อ
จริงๆใส่เรือนี่สุดยอด
ตอนนี้เรือเล่นทุกเครื่องแล้วอ่ะ
ครับ
1.9 ก็เล่นเครื่องตัวนิกกี้ก็เล่นตอนนี้มา L15 แล้ว
L15
วันนั้นเดี๋ยวว่าจะมีเวลาจะไปถ่ายพี่ไก่เห็นบอกกำลังทำอยู่
อ๋อ ไก่ทำเรืออยู่แล้วก็เนยก็มีพวกประมูลพวกเบาะพวกวงอยู่ข้างในเนี่ย
อ๋อที่หลังๆเห็นเนยขายพวกของก็คือ
เนยทำมาเยอะ ใช่ครับ ใช่ครับใช่เนยก็ประมูลมาแล้วก็ส่งมาให้
นี่เซียงกงเขาปิดหมดแล้วเนี่ยเรายังตามล่าหาของอยู่เลยเดี๋ยวเรามาดูฝาสูบเราจะซื้อฝาสูบไอ้ RBB ติดเอาไว้เผื่ออนาคตเราจะเปลี่ยนฝาจะได้ใส่แคมซิ่งได้อะไรอย่างเงี้ย นี่ร้านปิดแล้วแต่ว่าเจก จะมารื้อให้ดูข้างในกัน
ของ
อันนี้มันเป็นอะไรอ่ะ
อันนี้เป็น Edition ของ Edition ครับ
อ๋อ Edition ก็เหมือนตัวเก่า
ใช่ใช่
ต้องเป็นใน RBB อย่างเดียว
ครับ อันนี้มันเป็น RR RA RR นี่มัน RR 1นั่นเป็น RB
ไม่ใช่รหัสฝามันเป็น RA มั้ง
RA อ่ะ
ต้องเป็นใน RBB 1
เนี่ย B16 1ตัว2ตัวเก็บไว้ก่อนนะ
เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยเปิดทีเดียวตอน
เอาก่อนเดี๋ยวค่อยเปิดโฉมมันเข้ามา 4ตัว
มาครบ หรือจะเอาไปทั้งฝาทั้งเสื้อรีเลยเจ๋งจะได้ไม่ต้องรื้อเยอะ
ท่อนตรงไปเลย
เอาท่อนตรงไปง่ายกว่า
ท่อนตรงไปเลย
เอาท่อนตรงดีกว่า
จบกว่า จริง ถ้าไปเอาฝาไปใส่บางทีเสื้อมีปัญหาครับ
เอาท่อนตรงไปเก็บไว้
เผื่อเสื้อ
ใช่
เอาไว้สำรองป่าเราเผื่อส่งให้พี่ตี้ตีปอกเลย
เดี๋ยวเที่ยวหน้ามารับได้เลย
ได้เพราะอันนั้นยังไม่ได้รีบอยู่แล้วเพราะว่าแค่จะติดบ้านไว้เฉยๆ
เดี๋ยวเที่ยวหน้าได้ เดี๋ ยววันที่
เผื่อขยับสเต็ป
อาทิตย์หน้า เดี๋ยวเคลียร์ตู้นี้เสร็จปุ๊บอาทิตย์หน้าก็เปิดเลย
ได้ครับ
เปิดอีกตู้หนึ่ง
RBB ตัวนึง
RBB เดี๋ยวเก็บให้ท่อนตรง
เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเปลี่ยนแคมไม่ได้ผมก็ เผื่ออันนั้นจะได้ขยับใส่แคมไปเลย
ปล่อยพัดลมเลยลูกปล่อยพัดลม
เผื่อจะเปลี่ยนสเต็ป สั่งแคม มาใส่
หาเรื่องหาเรื่อง
เอามาเผื่อทางเสื้ออะไรก็ได้เผื่อเอาเสื้อส่งไปให้พี่ตี้
อ่ะลามลาม
ตีปอก
ลามลาม
<laughs> สุดท้ายไม่ใช่รถบ้านแล้วดูทรง
โอ้ดูทรงแล้ว
ไม่รอดเจกไม่รอดไม่น่ารอด
อ่ะ ดูไปดูมาน่าจะยืดเยื้อด้วย
ไม่รอดครับ
ยืดเยื้อครับ
น่าเป็นหลังพวกเส้าหลินเนี่ยตัวตึงน่าจะเป็นตอนๆแล้วตอนเนี้ย
ตอนแรกที่คุยกันกับตอนนี้นี่คือคนละเรื่องเลยเจก
ครับ ใช่ พอยิ่งเสพยิ่ง
ยิ่งเสพยิ่งลึก
เสพยิ่งลึก
ตอนนี้คิดถึงญี่ปุ่นมากเลยคนดูคอมเมนต์บอกอยากให้ พี่แบงค์ไปทัวร์ญี่ปุ่นแต่ตอนนี้ญี่ปุ่นยังเรื่องเยอะอยู่อ่ะ
รอรอรอใจเย็นคนดูครับใจเย็นครับ
รอ
แต่ถ้า
คิดว่าน่าจะเป็นช่วงปลายปีอาจจะได้ขึ้นไปญี่ปุ่นกับเจกสักรอบนึงไปอัปเดต เชียงกงว่าตอนนี้ยากลำบากขนาดไหน
โอ้โห รับรองว่าไปเที่ยวเนี่ยมันคนละเรื่องละคนละ feel ละ คนละ feel ทุกอย่างเลย
ตัด ต้องมาตัดรถกระป๋อแทนละมั้งเลย
รถกระป๋อยังซื้อไม่ได้นะแบงค์
ไม่ได้เหรอเจก
รถกระป๋อตอนนี้จากซื้อกันอยู่1ใบ ใบ3ตอนนี้5ใบแล้วนะก
โอ้โห
ระป๋อเนี่ยรถเล็กอะรถแม่บ้านเนี่ย5ใบหมดเลยนะท่อแคทก็ตอนนี้จากลูก 1,000 เยนตอนนี้ขึ้นมาลูกหนึ่ง10,000 เยนแล้วนะ ลูก10,000 หมื่นกว่า แล้วเศษเหล็กมันก็ขึ้นตอนนี้เขาช่างคำนวณยังไงก็ตก5ใบเหมือนกัน ตอนนี้แพงครับแพง
ถ้า อันนี้มันดีถ้าเหล็กขึ้นเราจะดีต่อเมื่อเราสะสมเหล็กไว้เยอะไงแบบ เมื่อก่อนที่ตัดรถบรรทุกแล้วมีพวกโครงคัสซีเยอะๆอย่างเงี้ยเราขายได้หลายตังค์แต่มันก็จะทำให้ของอย่างอื่นแพงขึ้นไปด้วยไง
ใช่ ใช่บางที่เขาสามารถชั่งน้ำหนักเลยนะเครื่องตวงเท่านี้เขาประเมินแล้วก็ต้องซื้ออย่างต่ำต้องราคาที่เท่านี้นะ แพงแพง
ไม่ได้เจอนานคิดถึง
โอ้รถไม่ติดแล้ว
ไม่ได้มา feel แบบตามล่าอะไรในเชียงกงนี้นานสนุกจัง
โอ้โหนี่ได้รอบกี่ปีอะปีกว่ากลับมาเนี่ย
ไม่ได้เจอกันเลยอ่ะ
โอ้โหเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจนตลาดมันวายจนแทบจะ
คนดูคิดถึงเจกหมดแล้วเนี่ยบอกหายไปเลยเจกไปไหน
โอ้ย ต้องขอบคุณครับวันนี้ที่แบงค์ให้เกียรติมาอีกครั้งหนึ่ง เจอแต่คลิปเก่าๆคนดูบอกเมื่อไหร่จะมีคลิปใหม่บอกว่าโอ้ยต้องรอพี่แบงค์มาก่อนพี่แบงค์กันนี่แกงานแกยุ่งมาก
เจก
ยุ่งทั้งงานบ้านและงานส่วนตัว
<laughs> เจกก็ไปติดโคแบบ ติดแบบว่ากลับไม่ได้อยู่ที่ญี่ปุ่นอยู่นานเลยเนาะ
ก็มันก็เป็นทั้งโชคดีด้วยนะเพราะว่า เราอยู่นู่นเนี่ยมันก็จะได้รู้ความเคลื่อนไหวของตลาดด้วยหนึ่งสองเราก็พอมีของที่จะมาปันให้กับทางร้านได้ขายสาม ถ้าเราไม่อยู่อ่ะ แล้วกลับกันหมดเนี่ยโบนัสของ น้องๆที่ขึ้นไปช่วยเนี่ยถ้ามันไม่มีหรือมันมีน้อยเนี่ยบางทีเราก็เข้าใจความรู้สึกของน้องเขาเพราะน้องเขาอยู่เนี่ยก็ด้วยจริงๆโบนัสเราก็ต้องพยายามทำเต็มที่เพื่อเหนื่อยแค่ไหนบางทีมันก็ต้องน้องๆทุกอย่างเนี่ยก็ต้องแบ่งกันหมด ก็คือต้องไปด้วยกันให้ได้
คือถ้าเจกกลับเนี่ยเท่ากับจะไม่มีคนอยู่ที่ญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
ไม่ได้ ถูกต้องถูกต้องครับพอไม่มีคนอยู่เนี่ยก็จะทำให้ รายได้มันก็จะถดถอยไปหน่อยนึงพอถดถอยไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีผลกับการตรุษจีนแต๊ะเอียเนี่ยมันก็มีผลแน่นอนดังนั้นเราฝืนอยู่ดีกว่าบางคนก็อยู่มาปีหนึ่ง
อ๋อ อืม
บางทีก็อยู่มา9 เดือนเนี่ย เราก็เข้าใจเพราะว่าลูกเขาเขาก็คิดถึงเมียเขาก็คิดถึงอยากให้อยู่ต่อก็อยากแต่ใจจริงก็ต้องว่า
อืม
มันเป็นธุรกิจที่เราจะต้องทำแล้วเป็นของเราเราขอสู้ด้วยตัวเราก่อนดีกว่าแล้วให้น้องเขากลับก่อนดีกว่าเพราะว่าครอบครัวเขาม
อืมี
ต้องการความรักกันมากกว่าเงี้ยก็เลย
เพราะตอนเม่นก็อยู่นานเหมือนกันนะ
อยู่กับเจกสองคนครับก็จนถึงเดือนธันวาก็เลยให้เขากลับก่อน
อ๋อ
แล้วเราขออยู่อีกคนนึงต่ออีกสัก4 เดือน ก็กอกแกกกอกแกกไปเพราะมันครอบครัวใครเขาก็รักเขาก็ห่วงแล้วก็คิดถึงกันเราก็คิดถึงนะแต่ว่ามันก็มาไม่ได้แม้แต่
อืม
มีงานสำคัญของครอบครัวเราเองเรายังมาไม่ได้เลยเราก็แต่ช่างมันเอามันต้องทำมาด้วย
อืม
เศรษฐกิจแบบนี้แล้วเป็นช่วงที่ถ้าเรากอบโกยได้เล็กๆน้อยๆเราก็ต้องทำ
อืม
เนี่ยก็ พอกลับมาเสร็จร่างกายก็ช้ำ
<laughs> สู้ๆนะครับเจก
ครับขอบคุณมากสวัสดีครับ
เดี๋ยวเรา ก็ปลายปีอาจจะมีโอกาสได้กลับไปลุยด้วยกันอีกรอบหนึ่งนะครับ
ได้ ได้เลย ได้เลยยินดีครับ
ได้ครับยังไงก็เพื่อนๆมาอุดหนุนอะไหล่เจกกันเยอะๆนะครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ ครับ ขอบคุณมากครับกองทัพน้อยๆฝากร้านด้วยนะครับ
<laughs>
สวัสดีอีกครั้งครับ
เขาบอกว่ามันต้องใช้ข้างสั้นสองข้าง แต่คนเราไม่รู้ไงว่าเขาใช้กันนะส่วนใหญ่เขาก็จะตัดทิ้งเลยเนี่ย
เนี่ยเหรอที่เขาตัดเนี่ยเหรอ
จะได้ไม่ดึง
เนี่ยนะเขาตัด
ใช่ครับ
จริงๆมันจะมาเป็นท่อนยาวๆไงแต่นี่เราตัดทิ้งหมด
ใช่ครับ อันนี้รู้สึกจะ เดี๋ยวนะ อันนี้ เหมือนจะไม่ได้ตัดหรอกนะ น่าจะเป็นการถอดออก
ถอดออกเลย
ใช่ครับเพราะว่าถ้าตัดมันจะต้องมี
รอยตัด
เขาเรียกว่ากระโปรงมันจะต้องอยู่ตรงนี้
กระโปก
อันนี้เป็นการดึงออกครับ
ดึงออก นี่อันนี้สวยๆเลยเนี่ย
แต่เกียร์เนี่ย เหนื่อยคัดให้แบงค์ต่างหากเลยเก็บไว้
<laughs>
<laughs> เปิดไฟให้อยู่ขั้วไม่ค่อยดี เอ้ยอย่างนี้ง่ายกว่าอ้าว
เอออ่ะ
เปิดประตูเลย
อ๋อ โอเควันนี้เดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วคิดถึงเจกนานก็เลยนั่งคุยอะไรกันครับเพลินๆไปแล้ววันนี้เราก็มาได้เกียร์กับเฟืองท้ายกลับบ้านเฉยเลย เดี๋ยวรู้สึกเฟืองท้ายเนี่ยถ้าเราจะทำขับ4เราจะต้องไปทำพวกเต็ดแล้วก็ไปเชื่อมอะไรสักอย่างเนี่ยแหละเดี๋ยวค่อยไปทำแต่คือเราซื้อเก็บไว้ก่อนส่วนเพลากลางไอตัวเพลากลางเนี่ยไอ VC เนี่ยเรายังหาไม่ได้ เดี๋ยวเราค่อยหาเราหาอย่างอื่นแบบเก็บเอาไว้ก่อนนะครับส่วนเพลาขับข้างหลังเดี๋ยวเห็น power bank บอกว่าจะต้องใช้ CRV ข้างสั้น2ข้าง2อัน ก็ยังไม่มีเหมือนกัน เพราะว่าเขาไม่คิดว่าเราจะใช้กันนะครับเขาก็เลยไม่ได้เอามา ก็คือเป็นการถอดแบบเมื่อกี้ที่เราเห็นกันนั่นแหละ เมื่อกี้พอเราโพสต์รูปที่เราเอาเกียร์มาก็เริ่มมีคนทักมาว่ายังมีอีกไหมยังมีอีกไหมอยู่เลยนะครับ แต่ว่าพอดีน่าจะมีเหลือลูกสุดท้าย พรุ่งนี้พี่น้อยน่าจะมาหิ้วไปแล้วแหละ พี่น้อยน่าจะอยากเอามาทำเล่นๆบ้างเหมือนกัน ส่วนเดี๋ยวฝาสูบเมื่อกี้ที่มาดูปรากฏมันเป็นตัวเหมือนกับตัวเก่าเรา คือเขาก็มีแหละ RBB พวก 1 2 3 4 อ่ะ แต่ว่าน่าจะอยู่ในโกดังข้างในมันต้องรื้อเดี๋ยวค่อยมาอีกทีอาทิตย์หน้านู้น เจกบอกว่าไม่ต้องเอาหรอกฝา เอาไปเลย ท่อนตรงคือเจกให้ทั้งเสื้อทั้งฝาเลยนะครับ มาเก็บไว้ก็ดีเหมือนกันเราอยากจะเก็บเอาไว้ ก็คือมีเก็บไว้ก่อนแหละแล้วเดี๋ยวจะทำอะไรเราค่อยว่ากันในอนาคต วันนี้ก็น่าจะกลับบ้านแล้ว วันนี้อาจจะทุลักทุเลนิดนึงเนาะรถเสียมาถึงเจกช้านะครับ ก็เลยมาเอาของได้ไม่หมด แต่ถือว่าเราได้ของที่เราอยากได้แล้ว เดี๋ยวน่าจะมาอีกทีคืออาทิตย์หน้า คือตู้น่าจะมาอีกตู้หนึ่งจะมีพวก B16 มาแล้วเดี๋ยวเจกจะมาแผ่โชว์นะเห็นแกว่าจะขาย โอเค วันนี้ผมขอตัวกลับบ้านก่อน เจอกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ streetmetal หน่อยวันนี้ไปละ บ๊ายบาย
Me and my creations. 'Cause I'm with you. I'm with you. Gonna get brighter.